ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับตะเวนห้อมสีลิบดิน กับ บ้าวใบคนโก มือนี้เพิ่นบอกว่า ผ่านทื่อไปเหตุงานบ่เป็นหยัง อีหยังล่ะครับนั่นสิมาฝังทอบ่ครับ
มาหลอกลวงหลอกลวง
สิมาหลอกลวงว่าซั่นเขาเอื้นว่าบังลั่นแม่นบ่บ้าใบ
บางล่างบางนั่นหลอกลวง
บังลั่นแล้วก็ สิใส่เป็นเหยื่ออีหยังครับนี่
ใส่เดียนใส่เดียน
เนี่ยโอ้โหบ้ามีว่าขนหนีบ่เบิดแล้วเจ้า
ใส่เดียนผสมพ่น
ขี่ไข่เดียมผสมพ่นจักหลังล่ะ
พ่นแห้งพ่นแห้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เบิ้งบังลั่นมีแปดบังพี่น้อง มามาเบิ้งน้ำกันมาอื่นมายามน้ำกันขันบ่ได้มายามน้ำลอยก้อนก็ได้เฮา เฮ็ดไปทัวเถตี เปลี่ยนหลังว่าบุ่มสานี่เหลียวเอา อืมพูนพูนพี่น้องวิธีใส่เพิ่นพูน บ่ต้องอันนี้เลยทางยาเข้าไปเลยหลายก็มู่แม่นเอียนพี่น้องเอ้ย
อ่าสมผลงานหล่นมือ
ถ่ายชมผลงานน้ำกันเป็นบ่ครับ
วิธีใส่
วิธีใส่เนาะครับเนาะ
มันบ่ง่ายคือคือดอก
อืม
ใส่ก็ใส่คือกันแต่ว่าไผสิได้บ่ได้
ไผสิมัน
ไผสิมันบ่มัน
มันอยู่เทคเทคนิคเนี่ยฝีมือนำเด้
ฝีมือให้การใส่
ครับ โอ้ทางสักวันจังมาใส่เงี้ยบ่เย็น
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เอ้าบ่ฮู้เด้นี่
เพื่อสิได้เป็นเซียนโดนนี้
ตัวสิได้เป็นเซียนว่าซั่นเดี๋ยวเบิ่งเหี้ยชัดๆดูปฏิว่าตัวพี่ตัวน้องบ่ได้ดิเจ้าไหนเบิ่งอยู่ซื่อ เป็นฉีกไก่เดียน
มีไก่เดียนไก่เดียนผสมลูกปวก
ผสมลูกบวก ถือว่าเป็นที่เด็ดของเพิ่นพี่น้อง กับลั่นเทพ กับบังลั่นขันเทพบ้าวใบคนหมาน บ่หมานกับบ่แม่นบ้าวใบละ ขอมาเฮาจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ อืมคุณ อืม ผู้ชายคนนี้กำลังเฮ็ดอีหยังเบิ่งเอาพี่น้อง บัดทางประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นใส่จังไดเพิ่นคือได้เป็นกระสอบเหรอ
หลอกลวง
ว่าว่าไปทั่วหลายเขาก็ฝีมือนั่นล่ะบ้าไป
อ๋อเขาหลอกลวงเอียนจริง
อืม
เขาหลอกลวงเอียนจริงเหรอ
อ๋อ แกมาใส่บ่ค่อยมาใส่เบ็ด นี่ค่อยได้คักเทดิ เอาพี่น้อง แบกไปเลยพี่น้องผม คันได้ก็ให้ได้ไปกินน้ำแน่หรอบ้าไปข้าข่อยขวาเพิ่นให้ อืม เอา ปลาสวบตามตามอยู่กลางให้หน้าก็มีดิ เออเออ สามพันเราบอกสามพันกันผู้ใดตีก็บ่ต้องแต่ว่าบ้าวดีจองแล้วหรอว่าว่าเอายาคืนให้เรา
ผู้ใดก็
ข่อยบอกให้เจ้าได้สองพันหาจักเราสิเอาบ่เอาบุ
ผู้ใดก็
มีกว่า
ผู้ใดจอง
บ้าวดีบ้าวดี บ้าวดีเจ้าของฟาร์มหนูเงินล้านนะ จะว่าจังได
เอาแล้ว
เขาเอาแล้วแต่ว่าคันทีมงานเจ้ามันมันหลายเพราะว่าไปเต้ายาคืนให้เราได้ผมก็ทีให้เจ้านะ
เอาเยอะเลย
อืม อ่ะมันจะไปตีปลาสวบเราก็ คิดเรื่องตีตีเบ็ดฝรั่งบ้าของข้านตีข้าวเดียวได้หกตัว
นี่เนี่ย
เออ
หมดแล้ว
โอ้มันก็บ่ตรงมาขันคือจังซั่น
เออสามพันแล้ว
สามพันละเราก็ตั้งไว้สามพันนั่นละแต่ว่าข่อยว่า
ย้ายเลย
มันเป็นตา
เอาทหารยาแล้วขึ้นในแฟนเลย
ขอ อ่าเอาขันจะว่าจังซั่นกะข่อยก็สิคุยกับเรา ส่วนสามพันนั่นพี่กายบ้าวดีมาเอาแล้วก็บ่ตีพ่อเม็ดพี่นาเอาได้อีกแต่ว่ายาเอาขึ้นเพราะให้เราดีบันไดนะเราว่า
ปาดปาดไปแข็ง
อ่าเขาเขาก็บ่ฮู้ว่าเราเขาเอาขึ้นคือกันแต่ว่าความต้องการของยายแบบใดเราบอกว่าจะมาบอกเพิ่นเอาเขาขึ้นแบบใดเขาบ่ฮู้เขาก็เอาขึ้นเท่าที่เอาขึ้นได้นั่นนะ อืม
คือเราบัง
คุยกับเราเบิ่งแต่ว่าขันเจ้าว่าหญ้าความสาเจียวเจียวเรามากำกำนับซ่าได้บ่ว่าให้เล่านั่นเอาไปเลย โอ้ยเสี้ยนปลาไหลนี่แบบ ก็เสี้ยนก็คือเสี้ยนเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ม
ไปตามไปเลย
ตามแล้วครับ
หลังต่อไปอีก ให้ละสองยังหก
ได้แล้วสองย่างหก ระวังเด้อมันมีหมองโบอยู่เด้ ขวบขวบให้หน้าไว้ เอ้ยขอยว่าใส่น้ำทางอันให้หน้าพี่
กันหน่อย มีแต่ลูกเจี๊ยบ
อ๋อเฮาเฮาเล่นของใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นเล่นของใหญ่ว่าซั่นบ้าวไปใส่ไปสุดนี่ก็เบิดเด้อ ข่อยเห็นเขาเจ้าใส่คือใส่ที่คักที่เห็นในช่องไอ้ทาง YouTube เพิ่นใส่นะ
คนละสูตร
บ่
อีกตัวฟังนี่ หาอะไรหาฟัง
อืม เอา สู่ลุยปานนี้เด้พี่น้องกลัวสิได้มาเป็นเซียนปลาไหลหรือว่าไอ้กลัวสิได้มาเป็นไอ้เทพปลาไหลเนาะบ้าใบเนาะ มันบ่ง่าย พูนพูน เพิ่นโศกเพิ่นโศกเขาพี่น้อง อืม
ว้าย
อืมมันก็เมียแล้วจะเฮ็ดแนวนี้เนาะ
นี่จะคนเงี้ยพุ่นละคนพ่นมัน นี่คนพ่นเอาลูกปวกอยู่ห้แห้งเลย ก็จะได้ลูกปวกมาเนาะ
อืม บานนี่ซัวสิได้เอาไปเฮียนแล้วก็ไปเฮ็ดสู้เขาเจ้ากินอีก
แม่น
เพราะว่าเขาเป็นเซียน ผู้เขาเจ้าเฮ็ดว่าเป็นเขาเจ้าก็ถือบังน้อยบังใหญ่มาไว้ท่า
ได้การ
อืม อืม เอาแต่เปลี่ยนไปพี่น้องเลย
ชมคาถาได้ฮะ
จมคาถาใส่พร้อม ชมไล่ปิดปิดพี่น้องผม เดี๋ยวมื้อมาลุ้นกัน เพิ่นว่าเบ้าใบปลาไหลดับนั่นนะขวางขิงบ่บ่ฮู้ กับบริเวณสาเฮาสาหน่วยนี่ปีหน้า สามพัน เด้อครับเด้อ เอาเว้าไว้ก็เว้ากันไว้ก่อนพันสิว่าบ่ไอ้นี่
ถามมารุ่นถามมารุ่น
ส่วนเบ้าใบนี่ก็มาเศร้าหานี่เดี๋ยวบ้ามีสิซอยคุยกับยายดีว่างไดว่าถ้าเจ้าเฮ็ดหญ้าให้เราได้
มารุ่นกันพี่นะ
รับปากมองนี่ก็บ่น่าจะมีปัญหา
แขนขึ้นเจ้าของขาข้อใจ
เปลี่ยนเกินเจ้าของสาเงิน
งานไง
อ่าขอก็ว่าทีมงานเจ้าใหญ่นั่นล่ะจังว่า สิไว้ใจเจ้าว่าผ่านทื่อมาเฮาสิดึกใส่สงกรานต์บ่ บ่ น้ำมันมันสิบกยามใดล่ะเจ้าว่า อืม อืม อะไรเบิดกูมองล่ะบ้าใบแถวนี้ถ้าทางผมมันอยากสั่นจังหน่อยซั่นล่ะ
ให้ฟังละเสีย
อืม
โอ้
มีไอ้ว่าซั่นพี่น้อง อืม บรรยากาศคือพี่น้องเห็นเพิ่นว่าสิเกี่ยวอีกสมบ่ท่านบ่บ่แม่นลูกเขา ก็ไว้ท่า ไอ้นี่ซื่อๆไว้น้ำบกเพิ่นก็สิมาไอ้นี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม โน่นน่ะท่าปากย่างดีพี่น้องมีสูตรมีสูตร มีสูตร อืม อืม ซ้ำนั่นแหล้วครับ เอ้อ บ่ตายหรอกคันคนมันลอย
อันนึงเขาหกตัวตาย
หืมว่างเดียวนะ ว่างเด้อบัวเด้มองนี่มัน อืมอย่างนี้จังหน่อย
หกตัวเรียบร้อยเลย
บ้างหนึ่งเขาหกตัวเลย สุดยอดแถว สุดยอดแล้วกันพี่น้องผมเอาไป ไปเฮากับไป เบิ่ง เบิ่งเกือบบ้ามีเอาหลดเอา โอ้ โอ้ยอย่าไปเหยียบทางหนูเด้อไอ้ มันเป็นขว้างขึ้นกันแท้อยู่หัน
นี่นะ
แวกแล้วมันเป็นขว้างขึ้นกันแท้อยู่
คุณบ่อยากละเอียดแต่นี่
อืมเอาเอาเอา อืมอืม
อยู่ในบงงามัน
ปีกายข่อยได้อยู่นี่แหละตัวท่อนั่นล่ะนั่นตัวท่อไม่ขึ้นมาข้าก็ข่อยดึงข่อยสู้กับมันเกิดว่าข่อยย่านเสียขาดอ๋อขนาดสายหลีด ข่อยย้อนลงไปว่าพอหาวิเดียนนี่
คือว่าอันบ่ขาดจริง
มันก็บ่ขาดละทางขาดข่อยยังย่านเนาะมันตัวใหญ่เนาะ สำหรับข่อยมันก็ตัวใหญ่
ใช่ได้บ่บอก โอ้ขีด
บ่เคยได้ยักเทียดอกแนวนั้น
ทั้งเงี้ย
ผู้ใดบอกข่อยฟังข่อยยังบ่ค่อยเสียปานใดอยู่
เบิ่งเด้ออีเงี้ยแปดขีด
ขังไว้บ่
เเข้าขีดเข้าแล้ว
อืมเอาเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปเบิ่งนะ ข่อยสิสั่งพร้อมเด้
สั่งเลย
พี่น้องฟังเด้อครับเพิ่นมีเอียนปลาไหลแปดขีด สิเอาตาซิ่งไปสั่งน้ำ คันตัวกับแปลว่าตัวพี่ตัวน้องละเจ้า
ลงมือก็เห็นดอก ก็ได้ไปสั่งไก่แต่สั่งนี่นี่ลูก
สั่งอยู่นี่รวดว่าสั่นพี่น้องผมอืมเอาอืม <laughs> สู้กันพี่น้องผมมื้ออื่นมายามช่วงไหนก่อน
โทรมา ไปกรีดยางพานี่แล้วโทรมาหา
อ่าคันบ่มาไอ้นี่คนลากขึ้นเบิดเด้
โอ้ยมาเลย
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง โอ้ ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจาเจียท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ้ามีขอโทษขออภัยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมโอ้ถ่วม
เศร้า เศร้านะ
ฮะ
ตอนตอนเศร้านะ
พ้อกันตอนพ้อกันตอนเช้าพี่น้องผม อุ้ยข้องหนูแม่
เนี่ยนะเจ้าเขาบอกว่าใช่ชื่อ
บ่วงข่อยเสียเอาแต่ว่าข่อยก็ใส่ไปพุ่นอยู่เดี๋ยวยังมาใส่ก็ได้หรอกว่าถ้าเขาบ่เหยียบข้องมันเอาพี่น้องไปมื้ออื่นเจอกันตอนยาวเนาะบ้าไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี บ่าวใบ น้องจงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะพากันมายามอ่า บังลั่นผัวเมีย บ่าวมีว่าแล้วว่าต้องเป็นจังสี่ พี่น้องเสียบ่เพราะว่าหยัง คันบ่าวมีบ่ว่าหนักบ่ได้ยามนี่เพิ่นว่าพุ่นละสอดแจ้งโคโลพุ่นละว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า สอดแจ้งโคโลเขาจังมายามกันว่าซั่นเอาครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ่าวมีบ่าวใบน้องจงเนาะพี่น้องเนาะสิมายามบังปลาไหลบังลั่นนี่พี่น้องเบิ่งมวนม้วนมันหมานพี่น้องผม บักกิโลกว่าก็สิถือว่าซั่น
ผมคุย
ความคุยของไผ
เอาเบื้องหลังแรกหลังแรก
อ่ะ อ่ะ หลังแรกควายควายเอาขึ้นมาย่างปลานิดเอาควายเอาขึ้นมาย่างปลานิด
รุ่นครับรุ่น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 
รุ่นกันพี่น้องโอ้ยอยู่ฟังพี่ดีว่าตื่นเต้นดีอันที่เพิ่นคุยว่าเป็นกิโลนี่
คือบอกให้อ่ะ
มันบ่เกี่ยวกับเบา
อ่ามีอยู่ครับหนึ่งตัว
นั่นใสใสถ้าบ่มีบ่มีมันต้องเห็น นี่นี่
ย่างเขาพองยิงแง่แง่แง่
อู้ตัวใหญ่ซ้ำวะเลย
ยักยักยักรุ่นยัก
อุ้ย อุ้ยปลาไหลใหญ่สั่นสั่นลงมาอีกสั่นลงมาอีกพี่น้องสิบ่เห็น
แล้วจังไปรุ่นกันอยู่ทั้งโคก
ลงมา เออเดี๋ยวยังไปลุ้นกันอยู่ในบอกถือพี่น้องผมบางแรกกับมาแล้ว
ร่วม ร่วมแล้วกันร่วม ร่วมแล้วกัน
ของเพิ่นดีอีหลีพี่น้อง ของเพิ่นดีอีหลี โอ้น้ำไปพี่น้องเฮา สมเพิ่นสิลักมายามก่อนอยู่ตัวนี้พี่น้อง อ่ะ ไปหลังที่สองโอ้ยมาตาหลังแรกแล้ว หลังที่สองเป็นยังไง ต้องมีตัวพี่น้องผม ต้องมีตัวบ่นี่ก็สิเอาสามพันผู้เดียวบ่ให้ไผมาเอานำ เอา ไปเป็นยังไง
หลังนี่เหี้ยมหลังนี่เหี้ยมแห้งครับแห้งครับ
อุ้ยพี่น้อง
ยังบุ
อุ้ยสองตัวสองหรือสามบุนี่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน อุ้ย นำไปกินสัตัวพี่น้องที่เฮ็ดอีหยังเนี่ยนี่แม่นบ่พี่น้องผม โอ้ยหมานเดี๋ยวเดี๋ยวลม ไป โอ้ยว่ามีว่าสิไปยิงหนูอยู่ดี ก็บอกว่าสอดแจ้งพันว่าคันแม่นว่ามีบ่มากกว่านี่แสดงว่าบ่เห็นเด้นี่ แสดงว่าสิบ่เห็นเลย
อ่ะเบื้องหลังนี่หลังนี่
บ่เห็น
หลังนี่บ่น่าจะถือ
บ่น่าพลาดเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ว่างหัน
เบื้องอาการ
เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่พี่น้อง เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ว่างหันบ่ถือจังได
นักบักนี่แห้งเหี้ยม บักนี่ใหญ่ยักษ์คักนี่
อุ้ยพี่น้อง
ยักษ์ มีแต่ยักษ์
อุ้ย ถือคู่หลังพี่น้อง ถือคู่หลัง ตายแล้ว ผมบ่ผ่านด่านตาแดงสิใส่บ่เที่ยวหน้าพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ตายตาย ถือคู่บังเด้อพี่น้องเด้อ บ่วงเบิ่งคอย ต้องเสียค่าธรรมเนียมพี่น้องผม
จัดหนักจัด
ครับผม เอา
ของแท้นะครับว่ามันจับมาใส่เอา
บ่แม่นจับมาใส่เอาเป็น
โอ้ตัวนี้
เอียนธรรมชาติคือกันครับคือกัน
ตายครับ คนที่ตายดิมันพลิกลงไป
อืมบ่เป็นหยัง เหี้ยมเหี้ยมโหดคือกันพี่น้อง
เนี่ยโหดบ่ถือ บังมันพลิก
ถือเขาบ่ถือ
บังพลิก
บังพริกวะ
บังพลิก
อ่าบ่เป็นหยังครับ ห่วยมันแม่นอยู่บ่
บ่บ่บังมันพลิก
เอาใส่สอบไว้ บ้ามีว่ามีแล้วสี่ตัวว่าหั่น น่าจะเนาะพี่น้องเนาะน่าจะประมาณสี่ตัว สามสี่บังว่าหั่น โอ้ยสิยิงหนูก็บ่ได้ยิงเนาะพี่น้องกันย่างจ้วมจ้วมเนี่ย ไปนำกัน โอ้ยจักว่าสิย่างจังใดบาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทางพี่เด้ท่วมบ่ คันบ่ท่วมเดี๋ยวบ่ น้ำมันไหลน้ำมันไหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกทางพี่พี่น้อง ออกทางพี่เฮา นี่แต่ห้อยหนู นังจักโอ้ยกัดเข่ามือขึ้นนี่เอ้ย อ่ะนั่นห้อยกัดเข่า แล้วก็มันสิเปลี่ยนไปครับ เอายานเอาครับ
ที่ห้าวัว
ครับผม
พลาดหลังหนึ่งแล้วครับพลาดหลังหนึ่ง
อ่าหลังอ่าหลังที่ห้า แล้วบ้ามีสิไปรัดอยู่หุ่นไปรัดอยู่หมองเปิด เป็นยังไงครับโหดเหี้ยมบ่นี่
ได้เรียงหลัง
โอ้โหพี่น้องผม
เรียงต่ำสอง
ยางต่ำสองพี่น้องเอ้ย ยางต่ำสอง
หลังหันผิด
ไปเข้าไปควมเท้าอยู่หุ่นพี่น้อง คุณพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเขาย่างไปขวมไปพุ่นเอา เนื้อ ได้เลี้ยงอีกแล้วไป เนื้อ ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกัน เลี้ยงไหนบ้างนั่น ได้เลี้ยงพี่น้องมา มา มาเบิ่งกัน โอ้ ยำ บังลั่นตอนตีสี่เขาก็เคยพอ โอ้อีกแล้ว อุ้มนี้ว่าเบิดพี่น้องผม อุ้มปลาไหลหนีว่าเบิดพี่น้องผมกับผู้ชายคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันได้หน่อยได้ไร เอาสอบออกมา เอา
โอ้
แปดหลัง แปดหลังเดี๋ยวเขามาลุ้นกันได้จักตัว
พลาดหลังหนึ่ง
พลาดหลังเดียวเพราะว่าหยังเพราะว่ามันผิด ให้ถือว่าถือทุกหลังซะไป นะ
บอกหนึ่ง
สิดออก
ให้ให้เป็นผู้จับสอบให้เนาะ
เอาเลย เออผู้จับสอบ สอบเด้อ เอา ยำหมานกับเมียบ่อยังนี่ เนี่ย
หัก
เอาพี่น้อง วู้ พี่น้อง เบื้องเอา เบื้องเอาใกล้ๆหลังแรกตัวนี้ว่าต่ำกว่าหาขีด ตัวนี้ว่าต่ำกว่าหาขีดเอา บังที่สอง บังที่สองพี่น้อง
สองโตบักง่ายดี
เป็นโล่พี่น้องผม เป็นโล่พี่น้องผม เอาเอาเอามาอีกเอามาอีกเอาออกมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว จกบ่ถึง
เดี๋ยวรอสักครู่
เอา
ตัวนี้ต้องแก่ดังแก่เสียก
เอา เอา
ใช้ง่ายออกจกบ่ถึง
เป็นโล่พี่น้องผม เป็นโล่เทบุกลงไป บุก เอาลงอีก อยู่นี่บ่ต่ำกว่าสามโล โทษเอิ้นเด้อ
ได้เลย ตอนใจเย็นๆผมจะไปถ่ายคลิป
เออ เออ ตอนแรกบ่
สังสรรค์กันสังสรรค์กันเออใช่ไหม
อ่าอ่าโอเค
บ่คำคักเด้
เอากระโทษมาโลด อ่า เอาไปพี่น้องผมสิตัวนี้บ่ต่ำกว่าสองกิโล เอาบุกลงไปอีกสองอีก
สองตัว
มันจะรุ่นบิ๊กบิ๊กย่าง
โอ้มันก็เป็นยังไง
จะรุ่นบิ๊กบิ๊ก
โอ้โอ้โอ้พี่น้อง เอาออกมาอีก งัดออกมาพี่น้อง
ไอ้ก็ทอย
เสี้ยนของแท้
ให้ตอนแจ้งให้ทำ
โอ้ยตัวนี้ ดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาก่อน
เอาเล่นวาโลนะ
เอ้จับให้เบิ่งเบิ่งเลย
เอาดึงขึ้นมาก่อน
ของแท้นะครับนี่
ของแท้พี่น้องเป็นกิโลเออจับจับเอาหันหันไฟหนีไปทางอื่น
ว่าของปลอม
หันไฟหนีไปทางอื่นเลยชั่ว
มันเหงาแล้ว
ไฟจะออกหันออกอะไรมันสะท้อน
เออ เออเออ
ของแท้นะครับนี่
โอ
จะคือว่าของปลอม้
ยกิโล
ถึงอยู่ดอกตัวนี้ถึงอยู่ดอกตัวนี้
เห็นคักแล้วล่ะ อืม
ถึงถึง
โอ้ยเอามาอีกเอามาอีก
อ้วนข้างล่าง
เออ โอ้โห
โอ้
ลงไปอีก
เดี๋ยว
เอา ลงมาอีกโอ้ยสอง
ตัวนึงตัว
สองบอกว่าหันโอ้ตรงแต่ว่าหันมันจะรุ่นบิ๊กบิ๊กมากเนาะ
อืม อย่าบอกเพิ่นเด้ออย่าบอกเพิ่นคันแนวนี่บ่ได้
แล้วแต่เงี้ยดอก คันเฮ็ดเงี้ยบ่ถือบ่ถือ
ใช่
เออ
รถเพื่อนเสียหันนะ
โอ้ยน้องโอ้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 สองโอ้
แล้วนะครับ
ยแปดหลังโซนเมียพี่น้องผมโคตรว่า ดับกับกับพี่น้องกันแนวนี้
ตายยังก็เว้นมึงได้หน่อยเนาะ
เออเออ โอ้ยตัวนี้บักกิโลไง
อืมก็ปีนทอง
มาโพดกับเจ้าโอ้ยพี่น้อง
ว่ามันเพี้ยนธรรมดาเลย ใช้ก็ย่อม
เกิดมาเกิดมาเขาก็เคยเห็น
จะผู้ย่อมแล้ว
คนใส่ บังลั่นที่หมานขนาดนี้ บ่เคยพบบ่เคยพอพี่น้อง
ห้อยย่อมเบิดแล้วคน
เลียเสีย บ่ยอมก็ต้องยอม
ผู้นี้ยังย่อมเหรอ
บ่มียอมคือ
ผู้นี้เงินก็ เงินเด้ผู้ใส่บ่ถือผู้มาใส่ได้
มันเป็นไปได้จังไดพี่น้อง มันเป็นไปได้จังได เลียเสียเขาใส่ทำเบี้ยงมาต้มเป็ดพี่น้องไปเอาเฮียนเพิ่นพุ่นให้เพิ่นเอาไปสู้พี่สู้น้องเพิ่นก่อน บ่ได้ดิอิจฉาแฮง เฮ้ยคือมานครับมานเกินไปพี่น้อง ตัวละกิโลก็มีพี่น้อง
เรื่องจริงขาดต่อมันแสดงตัดต่อครับ บริษัทต่อดิ
พี่น้องเบิ่งเอา ตัวนี้กิโล มันเป็นไปได้เกินแม่บ่เคยพอปลาไหลตัวใหญ่ปานนี้จักเที่ยวพี่น้อง เอ้า ขอบคุณน้องจงขอบคุณบ้าใบ
เก็บแล้วครับเก็บแล้วเก็บ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมผู้ใดพลาดฝากไลค์ฝากแชร์ไปเลยพี่น้องเด้อคันพลาดคลิปนี้ท่านสิบ่สามารถเห็นอีหยังแบบนี้อีกก็ได้รอบสองอาจสิบ่เป็นแนวนี้
เก็บสองให้
แต่ว่ารอบสองจะมาใส่ให้เบิ่งอีก
ไปพุ่นเหรอ
หืม
ไปหน้าเขาตั้งแล้วบอกไป
บ้าเออ
ต้องไปพุ่น
พุ่นมันบ่ใหญ่ปานนี้
บ่แน่แล้ว
เออเอา ไป
ไป
เดี๋ยวเจอกันไปยามบ่วงต่อไปอย่าลืมโทรมาเด้อ ครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับป้าใบน้องจกไอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เลียเสียพี่น้องเลียเสียคนเลียเสียเลย ใหญ่อยากบุก
แบบนี้ใส่ซ้ำเบิ่งได้แล้ว
ครับผม
จักไป บ่มาเลี้ยงกับบ่ให้ทาง
ฮะ
เลี้ยงกันไป
ไอ้พวกไว้ให้เจ้าไทย
ต้ม
เอาตัวตัวใหญ่นี่เสียที่ไหนมันบ่ตายก่อนบ่
น้ำ บ่บ่ มันฟื้นแล้ว
ว่า
เดี๋ยวมาเลี้ยงไปไทยใส่ซ้ำถือว่าเราไปใส่
อ่า เรื่องแรกเอ็ดไปต้มเลยเด้อ ต้มพัดแจงกันแล้วแต่เอาไปพี่น้องผม ไปยามบ่วงตัวโอ้ยเสียเวลาหนูข่อยครับพอกากากมามันก็จำเป็นต้องหยุดเอาไปพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ